เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า เฟิ่งห่าวของเรานั่นเองนะครับ ทุกคน วันนี้เรามาถึงตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบกันแล้วนะครับ ทุกคนก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอิสานกันด้วยนะครับ หากใครนะครับ อยากจะสนับสนุนลูกอิสานนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยช่องทาง True Money Wallet ข้างๆคลิปนี้เลยนะครับ หากใครนะครับไม่มีเงินจะสนับสนุนนะครับ ก็สามารถ สนับสนุนลูกอิสลูกอิสานนะครับ ได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ นั่นก็คือห้ามกดข้ามโฆษณานะครับ ผมจะขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะเข้าไปรับชมมังงะพร้อมกันนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารกันด้วยนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แบบนี้สิ ในเมื่อเจ้าแพ้ เจ้าก็ต้อง ทำตามที่ตกลงกันไว้ นี่เขา ข้าดูถูกตระกูลขุนนางเชียวหรอ เขาไม่กลัวตายเลยหรอ อย่าจองหองให้มันมาก เจ้านี่ละ ที่จะต้องคุกเข่าเป็นคนต่อไป ข้าหรือ ข้าขอท้าเดิมพันกับเจ้า ท่านยู ข้าอยากให้ท่านเป็นพยานให้อีกครั้ง ข้าเกรงว่าหลังจากเขาแพ้เขาจะกลับคำ ข้าหยวนโป้ ขอสาบานว่าจะไม่กลับคำแน่นอน ข้าไม่เคยโกหก หากข้าชนะห่าวเฟิน ต้องยอมรับความผิด และออกจากเมืองจูอัน หากข้าแพ้ ข้าจะคุกเข่า และเรียกห่าวเฟินว่าท่านปู่ ก็ดี เอาสิ แล้ววิธีการเดิมพันล่ะ พนันหิน ตามกฎแล้ว ท่านทั้งสองต้องเลือกหินมาจะกี่ก้อนก็ได้ แต่ต้องไม่เกินราคา ห้าแสนเหรียญทอง และหากใครได้อูจริงมากที่สุด คนผู้นั้นจะชนะ เริ่มได้ เจ้าเลือกก่อนเลย ฮึ เช่นนั้นข้าก็จะน้อมรับไว้ ทักษะม่านตา นี่มันทักษะม่านตา ข้าคิดว่าทักษะม่านตา ของเขาพัฒนาไปถึงระดับลึกลับแล้ว สมกับเป็นตระกูลหยวน ทักษะม่านตา มันสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นงั้นน่ะ ทักษะม่านตานี้ก็แค่ช่วยเพิ่มโอกาสมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ข้าเลือกเสร็จแล้ว นายน้อยยวนโป้เลือกหินสำเร็จแล้ว ถึงเวลาคุณชายหาวเฟินเลือกหิน ข้าคิดว่าอันนี้น่าจะดีนะ อันนี้ก็ใช้ได้ เจ้าเด็กนี่ มันไม่ได้ใช้แม้แต่ทักษะม่านตาเลย ในเมื่อเจ้าเลือกมาเจ็ดก้อน ข้าก็จะเลือกเจ็ดก้อนเช่นกัน จะได้ไม่เอาเปรียบเจ้า คิดว่าหินพวกนี้จะเทียบกับหินของข้าได้งั้นหรอ แล้วหากเราทั้งสองได้อูจริงเท่ากัน เจ้าจะทำยังไง หากได้เท่ากัน ข้าจะยกให้เจ้าชนะเลย เจ้าคิดว่ายังไง เอาสิ เจ้าพูดเองนะ ท่านยู่ ขอเชิญท่านเปิดได้เลย นายน้อยหยวนโป้ได้อูจริงหนึ่งชิ้น นายน้อยหยวนโป้ได้อูจริงสองชิ้น ยินดีด้วย นายน้อยหยวนโป้เปิดได้อูจริงสี่ชิ้น อูจริงสี่ชิ้น สุดยอดเกินไปแล้ว ทักษะม่านตานี้ข้าว่าไม่น่าจะใช่แค่ระดับลึกลับแล้ว และข้าคิดว่าน่าจะเป็นระดับปฐพีเลย เจ้าหนูโชคดีคนนั้นจะพลิกกลับมาได้หรือเปล่านะ สมกับเป็นนายน้อยหยวน ความอัปยศของข้า เจ้าเด็กนั่นจะได้รับเป็นสองเท่ากล้าแข่งกับนายน้อยหยวนเหรอ หาเรื่องใส่ตัวชัดๆ เจ้าแน่ใจใช่ไหม ก่อนจะเปิด เจ้ายังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนหินนะ ไม่จำเป็น ข้าเชื่อในโชคของข้า เชิญเลย ท่านยู่ ชอบ และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอิสานกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ